สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อโมบายค่ะ
น้องโมบาย
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น อันนี้เรามาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
อันสำชัญศึกษาค่ะ
โสดกันไหมคะ
โสดค่ะ
ไม่โสดค่ะ
เฮ้ย ถ้างั้นพี่ขอถามคนโสดนะ เราสเปคประมาณไหนเอ่ย
สูงกว่าเสมอต้นเสมอปลายมีพื้นฐานเรื่องความรักก็พอแล้วค่ะ
พี่เพิ่งเคยได้ยินคำตอบนี้ อันนี้ยังไงไหนบอกพี่หน่อย
ก็ตามนั้นนะคะ
โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เราสองคนอะเป็นลูกคนเดียวหรือว่ามีพี่น้องคะ
ลูกคนเดียวค่ะ
เป็นลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย ลูกคนเดียวเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วเราสองคนคิดว่าการมีพี่น้องหรือว่าเป็นลูกคนเดียวค่ะ แบบไหนจะดีกว่ากัน
หนูว่าลูกคนเดียวดีกว่า
หนูว่ามีพี่น้องดีกว่า
เอ้ยอธิบายหน่อยลูกคนเดียวดีกว่ายังไง
เพราะมีพ่อแม่ตามใจให้ความรักเราคนเดียวเต็มที่อะไรอย่างนี้
แล้วเราทำไมถึงอยากมีพี่น้องคะ
เพราะว่าหนูอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่มีใครคุยด้วยมันเหงาค่ะ เวลามีพี่ก็แบบพี่ปรึกษาได้อะไรแบบนี้
แล้วเราแบบลูกคนเดียวเราปรึกษาใคร
ปรึกษาเพื่อนก็ได้ค่ะ
ปรึกษาเพื่อน แล้วเราเวลามีอะไรให้ปรึกษาปรึกษาใคร
ปรึกษาเพื่อนเหมือนกันค่ะ
ปรึกษาเพื่อนเราก็เลยปรึกษาด้วยกัน <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณน้องสองคนมากๆนะคะ
Hey Beauty.